เออเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยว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 มานี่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 ไป
อี ใส่ไม่เดียวอยู่
ไปแล้วเงินเงินค่า
บ่มีแล้ว
บ่มีวะบ่มีมึงไปล้างถ้วยยานี่ย่อไป
บ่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 อยู่ใจเม็ด
มามาย่อไปมานี่ นี่มึงจักหยังบ่นี่มึงสองอย่างนี่ให้เอาไปล้างให้กูยานี่เห็นเบิด
แต่บ่ล้างก็ซ้ำล้างอยู่น่ะ
ฮะ
แต่บ่ล้างก็ซ้ำล้างอยู่แปน
ไปล้างไปล้างไปล้างเกี่ยงล้างงุ้มไว้นะมันบอกว่าใจ
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องค่ะ สุผู้สุคนเนาะค่ะ
ก็ไม่ค้านกันนะเนี่ย
ฟางกะอยู่นะยากอค่ะวันนี้ว่าสิย้ำข้าวปุ้นสู่เด็กน้อย กินค่ะ ว่าสิลวกข่าน้ำแล้วก็ต้มเห็ดเป็นน้ำหม้อปลาร้าใส่กันเลยสาวใส่ ผักอีตู้นะค่ะ แล้วก็บักทั่วเนาะ บักพริกหน่วย กับเผ็ดเผ็ด อันนี้ก็คือผักชูรสนะคะ ภาษากลางเพิ่นว่าผักไชยาว่าซั่น
ไปมันไปเฮ็ดเวียกอยู่
หรือว่าอีกชื่อหนึงก็คือคะน้าเม็กซิโก
โอ้มาตัวตัวเท่ที
หวานหวานกรอบๆเนาะยำข้าวลวก รสชาติดีค่ะ กินหลายเทื่อละกินกับยำข้าวปุ้นแซ่บๆจ้ะ
โอเค มา
นี่ค่ะผักบุ้งยอดงามๆค่ะ สวยๆเลย น้ำเดือดแล้ว
น้ำมาอีกแล้ว อ๋อน้ำไหลไปแล้ว
เออสโลมาเด้อสิโอ้แห่เด้อ
มีเห็ดอันปวกเห็ดน้ำหมากนะคะ แล้วก็เห็ดไข่ก็สีหอมเนาะ ใส่เห็ดไข่พร้อมได้ไหมเกาะ น้ำซุป น้ำยำข้าวปุ้น ก็ต้มเห็ดให้มันสุกนี่นะจ๊ะ
อยู่ซื่อๆก็ถือได้ซุ่ม
<laughs> สูตรใดก็ทาเบิ้งถ้าเบิ้งโลดมันสิแซ่บ
อยู่ซื่อก็ถือได้ เนาะ
ใส่หอดบักพริกหน่วยพู้นแหล้วพุ่น
มั่วพะโล้พะโล้เขา
อืม เห็ดปวกก็มีพุ่นพ่อทินเก็บมา อันนี้เห็ดไข่แม่กอไปเก็บเมื่อเช้านี่ไปหาหน่อไม้หน่อโจด ได้มาอยู่จานนึงก็เลยเอามาต้มใส่ข้าวปุ้น
ให้ประกอบให้เขาอีก
ค่ะผักบุ้งนะกับผักชูรสค่ะ
กระดาษ เอาแบบนี้แหละ เอออะไรอะไรที่ใช่ทั้งไหน ได้เลย ว่าเอา กระดาษเอา
หน่อไม้ต้มหน่อไม้เซิ้มก็มีเด้อจ้ะ นี่ได้สิได้กินกับยำข้าวปุ้นพอดีเลย
มา
จงไว้ให้เด็กหน่อย ปรุงรสแป๊บหนึ่ง นิดนึง น้ำตาลนิดหน่อย สิบ อืมลวกปลาค่ะกินกับยำข้าวปุ้น โอ้ยแซ่บแล้ว
หนึ่งสองสาม
ปลาอ่อน โอ้ยแต่แซ่บคักพ่อแม่พี่น้องมาเด้อจ้ากินน้ำกันจ้า เดี๋ยว
ทำกันเด้อ
สวัสดีครับเด้อสวัสดีจ้า สวัสดีจ้า น้องกัปตันกับน้องยกเชโลกลับมาเร็วมาเร็วเชโลกินข้าวปุ้นแล้ว
เฮ้ยเอาหน้ามากินเนี่ยเร็วมา ให้กินกินกิน เสียบอยู่ตัว
บ่ทันได้กินบ่ทันได้ตักเข้าปากซ้ำอืม
อะแซ่บวะ
เสียบบ่
แซ่บแฮง
เด็กเสือปื้อสาเร็วๆนะเว้ย นี่เบิ่งล่ะ
มันก็น่ะ
เดี๋ยวสินั่งอันนี้ดอกจานบ่เห็น แซ่บปะ
แซ่บครับ
พริกสุกร้อนบ่เผ็ดได้กับตัน
อืม มาเด้อจ้ะ
คนหลอกเก่ง
มาเด้อแม่เกาะ แซ่บ กับผักละลาย อืม
กินน้ำเนี่ย
นี่นะ
กินแน่
กินน้ำเนี่ยเด้อ
อืม
โอเด็กเขาหันตัว
เลือกของข้างทางนี้ก็
หมอมันมือไม่ได้ขี่กระเดือนว่าหมอนี่
ล้างมือก่อน
เดี๋ยวนี้ใส่ ใจเว็บมาของฉันเนาะ
นั่นแม่โอเล่ ได้บ่ หึ
ไปครับ
ได้บ่
กบเลยปลา
นี่ไปให้น้อง
ว่าอะไร มันจะใส่
นั่นแม่บ่ถึง ออกอีหยังวะ เออเออยังอีกอยู่ยังอยู่ในขวดอยู่
เออเปื่อนขี้เดือน
อ่าไอ้ข้าวปุ้นมาแล้ววันนี้เอาเอา ไผกินเป็นพ่อค้ามื้อนี้ โอ้ข้าวปุ้นมันจะแซ่บพะโล้ผู้เฮ็ดยังอดใจบ่ได้เอาเอาเสิร์ฟจักหน่อยเด้อ
เสิร์ฟไลฟ์ไลฟ์อะไรบ่
เสิร์ฟได้บ่ได้เพราะว่า เพราะว่าเจ้าของแพง
แพงแห้งบ่
กินอย่าสอ
<laughs> เฮ็ดค่ะเฮ็ด
เอาแพงให้อีกโอ้ยจะแซ่บพะโล้เว้ย
มาพ่อยังกินกับกินน้ำกัน
มันสิเป็นผู้ขายแต่ว่าอดบ่ได้เฮ็ดมา
จิ้มมึงตัวนี้เสียบอยู่
ชิม
ปลาลวก
อืม
เอาว่าเพิ่นทิ้นเราบ่กินก้อยข้าวปุ้นจักเทื่อให้เบิ่งจังเราเทลงเบิ่ง
อ๋อ ฮะ ให้พี่น้องกินน้ำกัน
อืมน้ำใหม่
อีนี่พาลมตาย
แซ่บบ่ครับตัน
กินจะคือเสีย
แซ่บครับ
ฮะ
พี่กิน
หืม
จะคือเสียเลย
เนื้อ
เฮ้ย
กิน
แซ่บเว้ยแต่อุ่นหนุนไว้ลาด
มืออาชีพเขา
เฮ็ดหลาย
สุดขี่มือเลยนะ
เออ
อืมเก้าอี
หลากหลายเนาะเด็ก
อะไร
อืม นั่งนั่งตักแม่อืม
อืม
โอ้สั่ง
อันนี้ใหม่ปะครับ
แซ่บบ่ลูก
แซ่บค่ะ แก้วแก้วบ่
เห็ดเปิด เห็ดเปิดหรือยัง
อะไร
อันนี้คนบ่
เออ
พากินข้าวปุ้นด้วยเหรอ
อืม
เบิดเท่านั้นเนาะยกเนาะ
กินแล้ว
อืม
กินแล้ว
อืม
สดน้ำเอาเลย
อืมพากินข้าวปุ้นด้วยเนี่ย
เอาน้ำ
อืม อืมจะแซ่บแล้ว
แซ่บดีตอนมันหิวเนาะ
เสียงสด
อยู่ อ่านไปตามต้มไก่
แซ่บแต่น้ำบ่
ไปแล้ว
ว่ามันแซ่บแต่น้ำ
กินผัก เห็นเบิดเนาะกินผัก
เห็ดเปิดหรือยัง
สดยกสด
เอาเลยแน่
มันเบิดแล้ว
เอาไป
ก็ไปเก็บมาไหมเดี๋ยวพูดถึงไปเก็บมาอีกดอกเก็บปวกน้ำฝน
ไปเอาเยี่ยม
สวยดีหิว
แซ่บตัวน้ำได้ปะ ไม่เห็นบ่พ่อถิ่น ไม่เห็นบ่
เรียบร้อย เรียบ ไม่เหลือ
เป็น
ครับกันก็พูดลง
โอ้ยกินแต่แซ่บ มันสดนะ
เอาน้ำ
โอ้เอาน้ำเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อเอาน้ำมาให้ลูกกินนะพ่อ
กินกินกับกิน
โอเดสิกินให้เบิ่ง
อืม โอเค
กัดโตมึง
แซ่บแล้วครับพี่น้อง
ไอ้ตีพริกหวานแบบอะไรเนาะ
แซ่บหลายแซ่บ
น้ำพริกหวาน
ยาจนที่ได้จาน
ยกตัวเลย
ที่นั่นไงเนี่ย
เอาไปซื้อ
เอา
เอา
เอาเอา
หมอนี่แม่มาแต่ใส่ปะ
บักท่องว่าเขาสิงมัน
จิ้มพอดี
เฮ็ดอะไรบัด
แนมนายเนี่ย
ซุ่มเฮ็ดจังไดบัด
โอ้
เอาน้ำมากินน้ำนะ
กัปตันเฮ็ดหน้าซี่เลย บ้านหลังเลย
อืมไปลูกจุดถ่ายเมียนเด้อ
แสบคอ
เอากัปตันได้ขอปลาถอดเสียงอยู่ เปลี่ยนแบบมานะเปลี่ยนแบบเอเลียน
เออเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยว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 มานี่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 ไป
อย่างนี้ ไอ้ไม่ไม่เดี่ยวอยู่
ไปแล้วเงินเงินค่า
บ่มีแล้ว
บ่มีวะบ่มีมึงไปล้างถ้วยยานี่ย่อไป
บ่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 ใจเป็น
มามาย่อไปมานี่ลูก นี่มึงจักหยังบ่นี่มึงสองอย่างนี่ให้เอาไปล้างให้กูยานี่เห็นเบิด
แต่บ่ล่างกับซ้ำล่างอยู่น่ะ
ฮะ
แต่บ่ล่างกับซ้ำล่างอยู่แผน
ไปล้างไปล้างไปล้างเกี่ยงล้างงุ้มไว้นะมันบอกว่าใจ จ้องซับหัวนี่
พักไปแน่
ไป ไป
แกเจอลูกสาวไปบ่มีเพียน
นี่งุ้มไว้
เจอลูกสาวไปบ่
ได้มึงซื้อมาแทนกูทำไม นี่ก็จ่าย
บ้านข่อยกินอะไรเจอลูกกินอะไรเจอลูกสาวเลย